สวัสดีครับคุณผู้ชม ก็วันนี้ผมไม่ได้มากรีดยางนะ แต่ว่า ผมมา เที่ยวสวนยางที่ผมเคยกรีดตอนแบ่งครึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาดูสวนยางที่ผม กรีดเมื่อตอนปีที่แล้ว ต้นนั้นอาบหน้าไม่ลงร่องอะพี่
มันมันออกลิ้นมัน
นี่ครับ
แป๊บลิ้น
พามาดูสวนยางที่ผมเคยกรีด แต่ว่าแต่ว่าแปลงนี้ไม่ใช่แปลงที่ผมกรีดนะ แปลงที่ผมกรีดจะอยู่ข้างนอกนู้นนะครับ แต่ว่า ก็มาเจอกับพี่รัน พี่ที่ กรีดยางด้วยกันครับ กรีดยางด้วยกัน แล้วก็ ทำ YouTube ด้วยกันช่วงก่อน เดี๋ยวมาชมบรรยากาศสวนยางเขา โอ้พี่ต้นนี้อาบหน้าไม่ลงร่องเนี่ย ลงครึ่งนึงแล้วก็ลงข้างล่างอีกเป็นครึ่งนึงน่ะ
ทีแรกมันลงนะทีนี้มัน มันติดที่ลิ้นไง
นี่ครับ อันนี้เป็นยางยางบริษัทนะครับ ที่ผมมากรีดแบ่งครึ่งเมื่อปีที่แล้วที่มาฝึกกรีดนะครับ อันนี้ก็เป็นรอยกรีดของพี่รันเขา ก็มีเข้าบ้างครับนี่ วันนี้ไม่ได้มากรีด ผมมาจังหวัดแพร่นะครับ ก็ตอนนี้อยู่เขตจังหวัดแพร่ มาบ้านแฟน มาหาลูกสาวพอดีว่าลูกสาวเป็นมือเท้าปากนะครับ โรคที่มากับฝนนะมันจะเกิดขึ้นกับเด็กนะครับ ก็ลูกสาวผมก็เป็นแต่ว่าเริ่มหายแล้วครับ เริ่มหายแล้วก็เป็นได้สองสามวันแล้ว ไม่ขึ้นมือตุ่มไม่ขึ้นมือขึ้น ไม่ขึ้นเท้านะครับก็ขึ้นแค่ในปากข้างนอกปากไม่ขึ้นนะครับ อาการก็ดีขึ้นละหายห่วงแล้ว นี่ ดูครับยางยางออกออกเยอะมากเป็นยางแก่นะครับนี่ยางประมาณ ยี่สิบกว่าปีน่าจะได้ครับเพราะว่ากรีดมาหลายหน้าแล้วดูจาก จากการผ่านฝีมือมาอย่างโชคโชนครับอันนี้ก็เป็นหน้าแรกที่เขากรีดกันนะครับนี่ หน้าแรกและนี่ก็เป็นหน้าสอง นี่ครับ เป็นหน้าสอง หน้าสองนี่ก็พี่รานเพิ่งจะเพิ่งจะ กรีดถึงเมื่อปีที่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น เป็นของปีนี้ อ่าอันนี้น่าจะสองปี อันนี้อันนี้เป็นยางเริ่มเปิดเมื่อ น่าจะสองสามเดือนที่แล้วแล้วที่เริ่มเปิดใหม่ เป็นต้นแก่ครับยางออกดี อันนี้เขาก็ทาทาดินแดงครับ กันเชื้อราไป ก็คลิปนี้ก็จะอาจจะเป็นคลิปสั้นๆเนอะคลิปไม่ยาวนะครับจะพามาดู บรรยากาศในสวนยางที่ผมเคยกรีดนะครับ เขาก็จะปลูกกาแฟด้วย เป็นยางบริษัทครับ กาแฟนี้น่าจะปลูกมาหลายปีแล้วครับเห็นอย่างนี้หลายปีแล้วกาแฟ แก่กาแฟเฒ่าแล้วครับเนี่ย ก็มีมีเม็ดบ้างไม่มีเม็ดบ้างครับติดบ้างไม่ติดบ้างแต่เขาไม่ได้ทำแล้วนะครับเขาก็ติดติดเม็ดมาก็ร่วง ร่วงไปเขาไม่ได้สนใจนะครับ เพราะเขายกเลิกไปแล้วเขาเลิกทำไปแล้วเขาก็มาทำสวนยาง ต่างหาก นี่ครับนี่ ยางออกเกือบครึ่งถ้วยนะครับนี่ เอ่อ ไม่รู้ว่าตอนนี้เจ๊เขาใช้ ใช้ฮอร์โมนหรือเปล่านะครับแต่ ยางแก่ถ้าออกประมาณนี้นี่น่าจะไม่ได้ใช้ ถ้าใช้นี่มันต้องออกเยอะกว่านี้แน่นอน ลำต้นใหญ่มากครับ ผมอบน่าจะไม่ทั่ว ก็ยางมันตายไปเยอะนะครับยางมันเป็นยางแก่เนาะ ตายเยอะ อันนี้ก็ตายไปประมาณหนึ่งสองสามสามต้น ล็อกนี้ เฉพาะเวิ้งนี้นะครับนี่ ที่ตายไป นี่ครับ บางต้นก็ออกมากบางต้นบางต้นก็ออกน้อยนะครับ ก็ไม่แน่เดี๋ยวผมอาจจะแนะนำเจ๊ใช้ อ่าปุ๋ยน้ำที่ผมใช้นะครับที่ผม เอามาใช้เผื่อจะแนะนำให้เจ๊เขาใช้ พี่นี่เจ๊เขาได้ใช้ฮอร์โมนไหมเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช้มานานยัง
นานแล้ว
แกไม่ใช้เลยหรือว่าไง
ก็ แกว่าจะผ่อนผ่อนเนาะ ไปที่ว่านั่นนะ
ลองเปลี่ยนฮอร์โมนจากฮอร์โมนเป็นปุ๋ยน้ำดิ ผมใช้อยู่ตอนนี้
ไม่รู้อะ
เดี๋ยวลองคุยกับเจ๊ให้เจอเจ๊ก่อน
เจ๊ไปออกมา
อีกนานเหรอ ก็แค่แปลงนั้นแปลงเดียวไม่ใช่เหรอ
สองแปลงข้างในนี่แปลง
แปลงที่ผมกรีดนะ
เออ
หรือว่าข้างในโน่นที่เขาไถที่เขาอัดแก๊สตอนนู้น
เออนั่นแหละแปลงนั้นเลย
อ๋อ เอาแล้วผู้จัดการอ่ะ
เผาถ่าน
เผาถ่านเนี่ยทำหลายอาชีพเลยเดือนนี้
อืมไม้มันเยอะเลยไปตัดเผาถ่าน โอ้ อะไรวะมันไม่ ลงร่องลงดินได้ไง
เออมันไม่ลงร่องไง
ใช่ไหมไม่ไม่อยากไปเที่ยวเขา
อยากอยู่ในป่า ไม่อยากเข้ากรุง
อยาก
<laughs>
กลัวจะไปเป็นล้อรถเขากัน
คลิปนี้ก็พามาดู ที่ร้านหยอดน้ำกรดแล้วกันครับ มาคุย พามาดูสวนยางเล่นๆนี่ครับยางออกเยอะ นี่ขนาดไม่ใช้ฮอร์โมนนั่นนะ
อืมใช่
มันเป็นยางแก่แล้วมันออกเยอะ
เขาใส่ปุ๋ยเขากองในนี้
เออ ผมผมสั่งปุ๋ยขี้ไก่ยังไม่ได้เลยเนี่ย เป็นเดือนสองเดือนแล้วเนี่ย
เนี่ยมัน
อ่ารากมันจะมากินเนี่ยครับผมจะใส่เป็นปุ๋ยขี้ไก่ ขี้ไก่ขี้วัวก็ได้อันนี้อันนี้เขาเอาเศษอันนี้มาด้วยเหรอ
ขี้ไก่ มันเป็นปุ๋ยเขาบดไปใช้ก็
นี่ครับ
พวกไอ้
รากยางมันก็จะมาขึ้นมากินนี่ครับ จากคุณผู้ชมน่าจะได้ดูจากหลายๆช่องนะครับที่ว่าเขาเอาเอาปุ๋ยขี้ไก่หรือว่าขี้วัวก็ได้มากอง แต่ส่วนมากที่ที่ใน YouTube นะเขาจะมากองตรงกลางแบบนี้ครับระหว่างต้น สี่ต้นนะครับ อย่างอย่างต้นนี้ใช่ไหมครับต้นนี้ ต้นนี้แล้วก็จะมีต้นนี้อันนี้สมมุตินะสมมติว่ามีต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้ครับเขาจะวางไว้ตรงที่ผมยืนนี่เลย แล้วรากรากยางจากสี่ต้นนะครับมันก็จะมากินอยู่ที่กองเดียว ผมก็จะทำแบบนั้นนะครับแต่อันนี้ของเจ๊ของเจ๊เขาใส่ระหว่างต้นครับนี่ ระหว่างต้นนี้ กับต้นนี้นะครับกินกองนี้ แบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าเราก็จะเปลืองปุ๋ยปุ๋ยหน่อยเพราะว่ามันกินแค่สองต้นเนาะ นี่ครับ น่าจะใส่มานานแล้วแหละ เพราะปุ๋ยมันละลายแล้ว นี่ครับ โดนฝนเจาะเป็นภูเขาเลย <laughs> นี่ครับ เป็นรูปเป็นทรงเลย ก็คลิปก็จะมีประมาณนี้ครับพามาดูสวนยางที่ผมเคยกรีดเนาะที่ผมเคยมารับจ้าง ตอนกรีดแบ่งครึ่งนะครับแต่ว่าไอ้แปลงที่ผมกรีดนะมันจะอยู่ข้างหน้า ก็จะพาไปก็ มันไกลเนาะขี้เกียจเดินไป ครับ ก็มีประมาณนี้พามาดู บรรยากาศในสวนยางมันเป็นยางแก่เนาะ นี่ครับ ยางต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แต่แปลงนี้เป็นแปลงที่พี่รันกรีดนะครับ พี่รันก็กรีดเอาไว้ ครับก็จะมีประมาณนี้ถ้า คุณผู้ชมชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับพอดีว่าผม ไม่ได้อาจจะไม่ได้กรีด หลายหลายหลายวันเลยอาจจะเป็นอาทิตย์เลยนะครับของตัวเองเพราะผมต้องอยู่ดูลูกสาวก่อนเนาะ ถ้าลูกสาวหายดีแล้วก็จะกลับไปกรีดของตัวเองนะครับก็จะกลับไปทำคลิป ให้คุณผู้ชมได้ดูเหมือนเดิมตอนนี้ผมก็ มาเที่ยวบ้านพ่อตา ต่างจังหวัด ก็อาจจะมีคลิปแนวนี้ให้ดู ประมาณ สองสาม คลิปนะครับผมก็จะมาถ่าย สวนของ อ่า ของป้าป้าลุงลุงแถวบ้านนะครับเพราะว่าที่ที่บ้านพ่อตาเขามีสวนยางเยอะ ผมก็อาจจะ มาทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ดู เป็นคลิปที่ไม่ได้กรีดเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ